สวัสดีคนดูวันนี้กูโดนบิดเว้ยเนี่ยมันชื่อนี่เลยคนนี้เนี่ยที่กูกดเทรดมันอยู่เนี่ยมันไม่รับเว้ยคือมันเอาตัวเงินเติมไปเว้ยมันเป็นตัวเงิน limited edition มันไม่สามารถหาได้แล้วเว้ยแล้วนี่มันก็เอาไว้หน้าด้านๆเลยเว้ยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยได้เลยคนนี้เลยนะดูกดกดไปมันไม่รับนะแม่แม่แม่คือไม่งหน้าด้านมันบอกมันจะให้มันอีกเว้ยกูก็เออกูคิดว่ามันไม่น่าเชื่อหรอกกู report มันแล้วเว้ยแบบไม่เชื่อหรอกที่จริงกูไม่เชื่อกูก็รู้แหละกูก็รู้ดีว่ามันน่าจะหลอกกูว่าเออหลอกหรือเปล่าวะกูก็อืมลองดูลองดูลองดูสุดท้ายแม่งเว้ยวันก็แบบแบบเอา epic มาให้แต่แล้วบอกว่าอย่างน้อยเออเขาไม่ได้บิดแรงมากมันอ้างเว้ยเออไม่ได้บิดแรงมากอย่างน้อยก็ก็ได้ตัวกูบอกไม่คุ้มมึงบอกเออใครเจอก็ฝากแบนด้วยละมันแบบเอ้ยเห็นไหมเนี่ยวันวันมันกดออกไปเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพิมพ์บอกไว้นะเดี๋ยวผมมีคลิปน่าจะบอกให้เออกูจะบอกมันไปสัตว์เฮ้ยกูมีคลิปนะเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยไม่ว่ะบิดแรงนะนายบอกว่าไม่แรงบิดแรงนะบิดแรงนะนั่นน่ะเออใช่นั่นแหละนั่นแหละมันหนีมันหนีมันหนีผมมีวิดีโอนะผมมีวิดีโอนะจะทำยังไงคิดจะหนีเหรอทำอย่างนี้ไม่ดีเลยนี่ผมหาตัวคนไม่เจอเหรอผม report คุณแล้วนะผม report คุณแล้วนะคิดจะวิดเนี่ยเออคือเฟียวมากว่ะอืมคิดจะหนีตรงไหนอ่ะคิดจะหนีอ่ะเราอ่ะจะหนีมันไหนจะหนีมันไหนจะหนีไปไหนฮะจะหนีไปไหนมันคิดจะหนีรอดเหรอเนี่ยจะหนีรอดเหรอคิดว่าจะหนีรอดเหรอยังไม่รอดหรอกไอ้เลวเว้ยหืมคิดจะหนีรอดเหรอนี่เลยมาทำไมอ่ะคิดจะหนียังไงหืมคิดจะหนียังไงมันไงมันก็ยังจะหนีเฮ้ยใครเห็นก็แบนด้วยนะใครเห็นก็แบนเลยล่ะแบนได้เลยแบนได้เลยเออ แอดมินด้วย เออ แอดมินด้วย report เลย report แล้ว report แล้ว report มันเลย report มันเลย report มันเลย มันเรียกมาเอ้ยเห็นไหมมันกดปิด อืม ท้ายก็เป็นคนดีไม่ได้ อืม อืม ท้ายมันก็เป็นอย่างนั้น มันอยากหนี อยากหนี มันอยากหนี แน่นอน ว่ามันไม่รอด ว่ามันได้ ออก กล้องน้องมันได้ออกกล้องแน่นอน ใช่ ใครเห็น ใครเห็นมันแบนได้เลย ใครเห็นแบนมันเลย แบนมันไม่ต้องรีรอนะ เออ ไม่ต้องรีรอ เออ เดี๋ยวในคลิปเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้ละ อะไรเนี่ย เออผู้ เออ แม่ง ยังมีหน้าจะมาขายอีก ไม่ต้องไปเชื่อมัน มีหน้าจะมาขายอีก เลวชิบหาย โอ้ยจะเอาไปแลกคาเมล่าเมล่าเมล่ามึงบ้าตบแม่งเลยกูตบบันแม่ง เดี๋ยวกูต่อย สัตว์ จับทุ่มโหส้นตีนแม่งเลย จำชื่อมันได้ได้ไง เออเดี๋ยวกูจะขึ้นชื่อมันให้ตั้งแต่ต้นคลิปยันจบเลยนะ มึงไม่ได้ มึงไม่ได้เป็นปก มึงได้เป็นปกคลิปแน่นอน ไม่ต้องมาอ้าง นะไม่ต้องมาอ้างเลย เออไม่ต้องมาอ้าง อุ๊ยฝนตกนี่หว่าฝนตกฝนตก ได้เป็นเป็นเป็นปกคลิปแน่นอน เออเอาดิ ขายเลยขายให้เต็มที่ ก็คนนี้เลยนะครับ ที่ หลอก